สวัสดีค่ะทุกคน Hello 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 ก็กลับมากับ tonwan ja คนเดิม เพิ่มเติมก็คือหายไปนานมาก อือ <laughs> หายไปเพราะว่าไม่มีอะไรจะมาลง โอป้าเราเขาไม่ comeback ไง เราก็เลยยังไม่มีอะไรมาลงนะจ๊ะ ตอนนี้เรามีแล้วสำหรับสำหรับอะไรคะสำหรับอะไรตื่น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 ที่จะบอกว่าดู delay มากเลยนะ คือมันผ่านมาสองวันแล้วอะแต่วันนี้เราจะมาดูกันละ เอ็ม วี ของน้องแบ็คของเรา มันเป็นอย่างไร ตื่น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 เพลง Young นะคะ ของ Baekhyun X กับชื่ออะไรนะ Loco ใช่แหละ <laughs> เห็นอยู่อะเออเคยฟังฟังอยู่เป็นแบบแรปเปอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเดี๋ยวแต่วันนี้เราจะมาดูว่าเขากับน้องแบ็คของเราเนี่ยแบบเป็นยังไง เห็นมันผ่านตาบ้างแล้วแหละตามทวิตว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบเท่ๆดูแบบ bad bad ดูแบบว่ายังไงไม่รู้อะเออและตอนนี้เราจะมาฟังเพลงด้วย อันนี้เพลงยังไม่เคยฟังเลยไม่มีผ่านหู มีแค่แบบรูป เอ็ม วี ผ่านมาบ้างอะไรอย่างนี้ จะมาฟังดูว่าเพลงเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะคะ โอเคโอ้ย เฮ้ยนี่คือนี่คาดหวังอะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูขอขยายหน้าจอก่อนเอาละหนึ่งสองสาม ยัง เฮ้ย เสียงแบ็คมันแบบว่า โอ้ยน้องน่ารัก ว้าว เอาดิ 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 อุ้ยคิดถึงเสียงแบ็คมากเลย เสียงแม่ง อ๋อดีมาก นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ อ่า ทำอะไรกันอ่ะ ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรอ่ะ ลูกกลมๆหิมะอ๋อ ปั้นอะไรกันอ่ะ <laughs> ฉันก็คิดไม่ได้หิมะดินน้ำมันแล้วกัน วางอยู่บนอะไรที่เป็นเหมือนแบบเหล็กๆ เฮ้ย ลุคนี้ โอ้ my god ลุคนี้ดีมาก เอ้า อุ้ยบาไปข้างหลัง มีพัดลม เฮ้ย กล้อง เย็ดเคธรรมดาที่ไหนอ่ะ เย็ดงานใหญ่อะเนี่ย เฮ้ย เพลงแบบ เพลงมันแบบ ใจเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยแบงค์น่ารักอ่ะ คือทำไมสามารถพูดออกมาจาก
그들이 시 키는 대로만 했 더라면 못됐지.
มาละ
넌 어깨로 오로지 지가방만 맸 더 라면
เฮ้ยชอบเสียงเขาอ่ะเสียงเขาแม่งเขามากเลยอะ
못 추지. 넌 네 지루한 결정은 속 아 따로 있잖아 원하는 결과.
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
아무도 모르게 비 끄 러지는 결 국에는 모두가 너를 기억하지.
อ่า เป็นผู้หญิง
네가 내일 을 알고 있는 이유도 단지 so young.
เอ้ยข้างหลังเป็นแบบสีสี
라면 알 거야 내 시작된 young. Now you love
คนใส่หมวกแดงล้อมรอบ
exo exo 그러니까 억지로 철들지 말고
อยากฟังออกว่ะพูดว่าอะไรวะ อุ้ยท่อน ดีอ่ะท่อนดีอ่ะแหนรองเท้าคู่นี้ รองเท้าคุณคุณเดอร์ แล้วก็เป็นกล่องรูปนี้ เอ๊คืออะไรนะ เออสายตาคือแบบไม่มีหลุดอะไม่มีหลุดอะ แบบ พูดไม่พูดไม่ถูกพูดอะไรไม่ออกเลยแหละโอ้ย ดีมากมากมาก อ่ากลายเป็นโต๊ะ
이기 고 지는 건 시간이 할 거고 되고 안 되는 건 영해.
อ่าสี โอ้ เอ็ม วี แม่งต้องสื่อความหมายอะไรสักอย่าง
내 방식은 내가 만 들 거고 더 앞서갈 거야 멀리.
ฉันอยากฟังออกจัง
모두 뒤흔들어
จังหวะเพลงมันแบบไม่ไม่ช้าไม่เร็วไม่ช้าแต่ก็ไม่ได้แบบเร็วมาก
어디든
อยู่ในจังหวะที่แบบ คืบคลานอะใช้คำว่าคืบคลานได้ปะวะ เออค่อยๆคืบคลานอะ คืบคลานเข้ามาในใจเราได้เอง ดีอะเสียงแบ็คแม่งไม่ผิดหวังเลยอะ คอสตูมก็ดีด้วย มัว เอาดิเออเออ แบ็คเท่เหลือเกินเราอ่ะ ชอบอ่ะชอบชุดนี้มากเลยนะ สไตล์แม่งได้ ลุกไปเปิดประตู อยู่นี่เฮ้ยคนข้างหลังหน้าเหมือนมาร์คลีเลย เอ้ยเอ้ยทะลุมิติปะเนี่ยอ้าว จบเฉย เอ้ยเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหันมามองด้วยเอาดิยังไม่จบเว้ยยังไม่จบเว้ย ค่อยๆสาดสี เอายัง <laughs> เอายังสาดยัง <laughs> ทำหน้าเอายังสาดยัง อ่า Station X กับอะไรสักอย่าง จบแล้วเด้อ จบแล้วเด้อเฮ้ยมันแบบจะใช้คำว่าอะไรมันดูมดูมมันแบบ ไม่รู้พูดไม่ถูกไม่รู้ แต่ดีมากเลยอ่ะเป็นแบบแนวใหม่ๆที่แบบแบ็ค มาทำอ่ะมันแบบไม่ได้ dark ขนาดนั้นแต่มันกำลังดีมันกำลังแบบว่าคือไม่รู้อ่ะคำว่าคืบคลานมันผุดขึ้นมาตอนที่แบบดูอยู่ทุกอย่างมันดูแบบค่อยๆคืบคลานแบบจังหวะเพลงเอ่ย เอ็ม วี เอ่ยมันดูแบบว่ายังไม่รู้ยังไม่ get ว่าเอ้ยจะสื่อว่าอะไรนะอาจจะต้องดูคำแปลประกอบไปด้วยอะไรอย่างนี้มีทั้งแบบปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอ่อมีสาดสีแล้วก็เดินเป็นวงกลมวงกลมนี่มัน จะสื่อว่าอะไรนะ เอ้ย จากชื่อเพลงที่ชื่อว่า Young อย่างเงี้ย รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบชีวิต ชีวิตอะ เออ ชีวิตไม่ได้เป็นเนื้อเพลง ไม่ใช่เพลงรักอะไรอย่างงี้ คิดว่านะ อันนี้เดา อันนี้เดา แล้วเดี๋ยวจะไปอ่านเนื้อเพลงดูว่ามันแปลว่าอะไร เสียงร้องของแบ็คของเรานี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย คือแบบดีมาก ดีมากจริงๆ ชอบมากเลยอะ ถือว่าเป็นแนวใหม่ได้ไหมนะ นึกแป๊บ อืม เราว่ามันใหม่เลย เราว่าอะไรแบบเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้กับ เอ็น ซี ที มากกว่าอะไรอย่างงี้ไง เออ อันนี้คือในที่เราคิดนะ อันนี้มันมาเกิดขึ้นกับแบ็คผสมกับ Loco เราว่าโลกับ Loco แนวแบบเนี้ย คืออาจจะแบบว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับว่าเฮ้ยแปลกเฮ้ยว้าว แต่กับแบ็คเราว่ามัน มันแปลก มันใหม่อยู่ มันแบบเท่อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือแบบไม่ได้รัก ไม่ได้แบบว่าแฟนตาซีไปเลย ไม่ได้ถึงขั้นกับ เออ ลอตโต้ เอ้ย เออ มอนสเตอร์ หรือลอตโต้อะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นแนวแบบว่าจิตวิทยานิดนึงว่า เข้าใจยากๆอ่ะ อารมณ์เหมือนไฮยอกโอที่ เอ็ม วี แบบอะไรสักอย่างอะไรที่กูไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เพลง เออ เพลงนั้นอะ เออ เอ็ม วี แบบแฝงอะไรไว้เยอะแยะมากมาย เนื้อเพลงก็เดี๋ยวเราจะไปลองฟังดูว่ามันเป็นยังไง วันนี้ก็ขอปรบมือให้แบ็กกี้น้อยของเราก่อนนะคะ สำหรับ Station ของ Back Back ก็พอให้หายคิดถึงอะเนาะ รอนานมากเลยกว่า exo จะ comeback เราแบบว่าแห้งเหี่ยวตายกันไปแบบพอดี คือไม่มีงานด้วยอะงานน้อยมีแต่มีแต่คอน ซึ่งตอนนี้หมดไปยังวะ เชื่อว่าการที่หายไปนานอะมันจะทำให้พอกลับมา มันจะแบบปุ้ม มันจะแบบตู้ มันจะแบบอ้า อะไรนะ blow my mind อะเออ <laughs> เราก็มารอดูกันนะคะว่าใน comeback คราวนี้แบบ exo เต็มวงจะเป็นอย่างไร เราอันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> ของแบ็คแบ็คเป็นน้ำจิ้ม แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีชันยอนกับเซฮุนตามมาเป็นเป็นลำดับถัดไป ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นแค่ Station ไม่ก็ peak จริงก็คือเพลง We Young เนี่ย น่าจะได้เข้าไปอยู่ในอัลบั้มเลย เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ว่าเข้าไปอยู่ในอัลบั้มเลย เราก็จะมารอดู แต่ที่แน่ๆอีนางเมนคนนั้น เมนเราคนนั้นน่ะ แฟนเราอะแม่งขี้ spoil ไง คือ คือแม่งมี เอ็ม วี แน่ๆอ่ะ เออ ก็ไม่รู้แหละ ก็ไม่รู้แหละ รอดูอ่ะ เออ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ ไหนจะหนังของเซฮุนของเราก็ฝากทุกคนติดตาม ฝากทุกคนแบบ support เซฮุนนี่ มักเน่น้อยของ exo ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับเบกกี้เราก็เข้ามาฟังเพลงโหลดเพลงไปฟังกันนะ เออ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็นที่หนึ่งในชาร์ตอยู่ก็แบบภูมิใจมาก เพลงมันดีไง เออ ทั้งแบบ Loco เสียงอันเป็นเอกลักษณ์และแบ็คก็เสียงร้องอันนุ่มทุ้มเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน เราก็รู้สึกว่ามันกำลังลงตัวพอดีพอดี ก็ไม่อยากจะนึกว่า เอ๊ะ ถ้าไปคู่กับแรปเปอร์อีกคนนึงจะเป็นยังไงนะ คนที่แบบตัวสูงๆนิดนึง ตัวใหญ่ลำกำบึกๆ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเละ <laughs> ก็ไม่ค่อยอ่ะ เออ ขอโทษทีนะ ห่างหายจากการแบบขี้ชิปการติ่งไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังจะจุดไฟในตัว แล้วเราจะกลับมาอย่างเต็มตัวตอนที่ exo comeback อีกทีหนึ่งนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาดูแล้วเราก็ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอน comeback เออสำหรับคลิปอื่นๆ ถ้าอยากรู้จักเราไปดูคลิปอื่นของเราได้นะ เยี่ยม <laughs> บ๊ายบายค่ะ เย้ จุ๊บจุ๊บ กดหยุดได้